คุณเป็น Normie หรือไม่ EP 1อ่ะมีEP 2เลยแล้วก็ เอาไปก่อนแล้วกัน ก็ไปกันเลย จงเลือกนิยามที่ดีที่สุดสำหรับคุณให้ใช้กับมีมี่ คือมีมนั่นแหละ มีมี่คืออะไรเฮ้อมีมี่ ข้อ B สิ่งที่ทำมาเพื่อความบันเทิงคลายเครียดและตลก ศิลปะอย่างหนึ่งแต่ทอดออกมาผ่านทางรูปภาพเพื่อความบันเทิง และสามารถสื่อความหมายอื่นได้ หรือว่าตลกขำๆบนโลกอินเทอร์เน็ตเลือกข้อไหนดี ตึ๊ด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  เลือกข้อดีแล้วกัน สิ่งที่มาทุกความบันเทิงคลายเครียดและตลกนี่บางครั้งมันก็ไม่คลายเครียดไม่ตลก ศิลปะแล้วก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น งั้นเอาเป็น รูปภาพตลกแล้วกัน เอาข้อดี โอเค เขาคือใคร กีกาแชท ใครวะ ใจเกเร คนหล่อเท่แน่นอน รู้จัก กีกาแชท คิงแปลว่าอะไร คิงแปลว่าอะไร ข้อ A ก็มาเป็นอะไร โอ้ no คิน ก็ไม่ใช่ คืออะไร <laughs> คินแปลว่าอะไรก็คืออะไร ประจบประแจงหดหนี อายแทน ไออายใจ อายแทนก็คือข้อดีนั่นเอง อายใจ อายแทน โอเค Dead meme คืออะไร มีมตายหรือมีมที่ตายตัวใช้กับบุคคลหนึ่งได้เท่านั้น มีมที่ Normie ใช้ ฮะ ไม่ใช่มั้ง มีมที่ถูกใช้จำนวนมากจนไม่เป็นที่นิยมในที่สุด ใช่ใช่ใช่ หรือเปล่า มีมที่เกี่ยวกับความตาย มันน่าจะเป็นข้อดี แต่ไม่ใช่แน่นอนสำหรับมีม ก็น่าจะข้อหนึ่งนะ ก็จะมีมตาย ข้องใจระหว่าง A กับ B นี่แหละ เอาข้อ A แล้วกัน เพราะมันมีคำว่ามีมตาย <laughs> Shitpost คืออะไร โพสต์ห่วยๆ โพสต์หิวแสง what the fuck โพสต์คลิปวิดีโอที่ไร้สาระไม่มีเหตุผล โพสต์ที่เกี่ยวกับขี้ โพสต์อึ อันนี้ข้อ C น่าสนใจมาก แต่ส่วนใหญ่แล้วมันไม่เป็นแบบนั้น โพสต์คลิปวิดีโอแปลกๆ น่าจะข้อ B ลังเลระหว่างข้อ A และข้อ B ข้อ B แล้วกัน dark meme คืออะไร มีมที่เกี่ยวกับความตาย น่าจะข้อ A มีมมืด ก็น่าจะใช่อยู่ มีมตลกร้าย อันนี้ใช่ มีม dark dark อันนี้ก็ใช่ อันนี้ เลือกยากมาก แต่ส่วนใหญ่ dark meme ก็จะมีความตลกใช่ไหม มีความตลก มีความ สะท้อนสังคมอะไรประมาณนี้ก็น่าจะข้อ C Dark meme แตกต่างกับตูดมีมหรือไม่อย่างไร ก็น่าจะคล้ายๆกันนะ เหมือนกันเพราะเป็นการล้อจากคำว่า dark คำว่าดากดิ <laughs> คล้ายๆกัน แตกต่างกันตูดมีมคือมีมที่ไม่ได้เรื่อง ไม่รู้ดิ แตกต่างกันตูดมีมคือมีมที่เกี่ยวกับตูดอ๋อโอเค เหมือนกันเพราะอะไรไม่แน่ใจ ก็น่าจะเหมือนกันเพราะล้อคำว่าดากใช่ไหม ถ้านักปั่นเจอมีม Normie จะทำอย่างไร ไปแจนต่อไปไม่สนใจ ตลกสิรออะไร พิมพ์ว่าฉันขำกากนี่มันเฉพาะคนไทยปะหรือขำกากนี่มัน ได้ทุกชาติเลยประมาณว่าก็ภาษาอังกฤษก็เป็นคำว่าอะไรรองใช่ไหม ภาษาไทยก็ขำเลยเนี่ยภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีภาษาจีนแบบนี้ <coughs> ถ้าพี่ว่าขำกากเลยมันจะ เข้าใจไหมล่ะถ้าเป็นของต่างประเทศแบบนี้ อันนี้ผมจริงจังไปปะ น่าจะเชิญล้อเลียน ถ้าเจอนักปั่นเจอ Normie ล้อเลียนล่ะ นักปั่นเจอ Normie เนี่ยมันก็จะ สู้กันยากอยู่มั้ง น่าจะเอากันไม่ลง ปั่นจักรยานต่อไป ตลกซีรออะไร ถ้าตลกนี่แปลว่าเขาก็ ยอมนะยอมแพ้แล้วมั้ง หรือพี่ว่าขำการนี่ก็ยอมละ ลังเลระหว่างล้อเลียนหรือปั่นจักรยาน อ้าว เจอกับ Normie มันก็ต้องสู้ ก็ต้องปั่น คุณคิดว่ามีมของคนแก่ตลกไหมตลกอยู่แล้วดิ ตลกก็มีมสมัยนี้ตลกกินเกรียนไม่ตลกไม่ใช่มีมของวัยรุ่นไม่ตลก ไม่รู้ ตลกกินเกรียนคืออะไร ไม่ตลกก็ไม่ถึงขนาดนั้นก็มีตลก ไม่ตลกก็ไม่เชิง ตลกก็มีสมัยนี้ไหมก็ไม่รู้ งั้นตลกกินเกรียนแล้วกัน กลุ่ม Facebook ในวงการมีมใดมี Normie น้อยที่สุด เดี๋ยวผมจะรู้จักไหมเนี่ยกลุ่ม Facebook ในวงการมีมใดมี Normie น้อยที่สุด อยากไม่รู้จักไม่รู้ไม่รู้ <laughs> Normie คืออะไรคนปกติทั่วไปไม่เข้าใจความหมายของมีมก็น่าจะใช่ คนที่ไม่เข้าใจมีมแต่อยากเล่นมีม อันนี้ก็ไม่รู้ดิ คนปกติทั่วไป คนที่พยายามแซงว่าตัวเองปกติแต่ไม่ปกตินี่แหละข้อดีนี่แหละน่าจะใช่ คนปกติแล้วเขาจะไปดูมีมทำไม หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เพราะว่าอันนี้มันน่าจะไม่มีเฉลยนะ ขอบคุณที่มาทำควิซทั้งหมดนอกกลุ่มโครกลุ่มคือกลุ่มตัวตลกและคนในกลุ่มอาจจะไม่ได้ถูกต้องแบบ 100% คำถามสุดท้ายที่อยากจะถาม คุณมั่นใจหรือเปล่าคุณไม่ใช่ Normie ไม่แน่ใจ ไม่ค่อยมั่นใจแอบกลัว ให้กลัวทำไม ส่วนใหญ่เขาจะกลัว Normie กันหรือไม่ก็เกลียด Normie ส่วนใหญ่จะเกลียด <laughs> ไม่แน่ใจคนต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ นี่ไงมันก็ต้องการศึกษาสำคัญที่สุดหรือเปล่า จินตนาการสำคัญที่สุดก็ต้อง เรียนรู้ไปเรื่อยๆตัวเราดูคำตอบโอเค อันนี้เฉลยแล้วป่ะ มีเมอร์ คุณรับรู้และเข้าใจความหมายของสื่อต่างๆบนโลกอินเทอร์เน็ตได้ดี คุณถือเป็นสมาชิกคุณภาพของกลุ่มเราอ๋อเหรอเหรอเหรอกลุ่มอะไรวะ เอาแล้วก็มาแชร์กัน อ๋อส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี่ก็จะมาอวด ไม่แห่สมแล้วที่เป็น Normie <laughs> เดี๋ยวจะเล่นอีกรอบหนึ่ง เล่นอีกรอบหนึ่งแล้วกัน speedrun ให้เดี๋ยวมันบอกว่าเป็น EP 1นี่หว่า ไหน EP 2ล่ะ ถ้าไม่มีก็ ขออีกรอบ แบบกินเกรียนไปแบบกินเกรียน คุณเรื่องนี้ในสุดสำหรับคุณให้กับมีมคืออะไร <laughs> แบบกินเกรียนใครวะอ้าวใครวะ <laughs> เขียนแปลว่าอะไรคืออะไร เดดมีมคืออะไร มีที่เกี่ยวกับความตาย อ่ะล้อเลียนล้อเลียน มีมที่ Normie ใช้ <laughs> shitpost คืออะไร อ่ะเกี่ยวกับขี้อ่ะ dark dank meme คืออะไร ไม่ใช่ dark meme dark meme มีมมืด dark meme แตกต่างกัน อะไรดี เอาเหมือนกันแล้วกัน ให้แตกต่างกัน แตกต่างกันเอานี่เอาข้อดีข้อดี ถ้านักปั่นเจอมีมที่จะทำอะไรอ้าวเอาเลยครับ พิมพ์ว่าฉันขำกราก กินเกรียน <laughs> ไม่ตลก เฮ้ยคนแก่ทำมีมมันจะไปเข้าใจคนรุ่นใหม่ได้ยังไงโอ้ ไม่ตลกครับไม่ตลก กลุ่มเฟซบุ๊กในวงการมีอะไรที่น้อยมีแม่ที่สุดไอ้เชี่ย ไม่รู้ ไอ้ไม่ต้องกินเกรียนดิ กลุ่ม Facebook ในวงการใดมี Normie น้อยที่สุด แฟนคลับพระพุทธเจ้าภาค 4 แต่มันเขียนว่าเป็นภาค 4 เลยนะ แสดงว่าน่าจะโดนแบนบ่อย น่าจะมี Normie มาป่วน บะหมี่ฟุก ไม่รู้ดิ เอาอันนี้แล้วกัน เพราะเป็นมีตัวตลกไงก็ต้องรู้ว่ามีคนในกลุ่มก็จะ roleplay เป็นตัวตลกใช่ไหมล่ะ ก็น่า Normie น่าจะน้อยอยู่ เพราะว่าถ้าเข้ามาก็ต้องเป็นทำตัวเป็นตัวตลก ถ้าเข้ามาทำตัวไม่เป็นตัวตลกก็จะชัดเจนแล้วว่าเป็น Normie แน่นอน ก็อาจจะโดนไล่ออกได้ ก็จะโดนเตะออกอะไรนี้ ก็อาจจะโคกรุ๊ป เดี๋ยวในบอกว่ามาเกียนมาจริงจังทำไมเนี่ย กินเกรียน Normie คืออะไรบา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 อันนี้ผมตอบไปละ อันนี้กันเลือกอีกคำตอบหนึ่ง คนปกติทั่วไปเอาข้อ C เลยกัน ไม่ค่อยเข้าใจแอบกลัวอ๋อถึงกับกลัวเลยล่ะ <gasps> นี่สิมันน่ามากแม่เลิศตรวจดูคำตอบ <gasps> คุณเป็น Normie เต็มตัว no เดี๋ยวนะก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอเราสนับสนุนให้คุณเป็น memer ได้กรุณาศึกษาเพิ่มเติมและมาทำควิซนี้อีกครั้งการเป็น Normie ไม่ได้แย่ขนาดนั้น Normie มันแย่อยู่แล้วสำหรับเป็น anti memer เลยนะการเป็น Normie นี่ได้เป็น anti memer โอเคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ในการสรุปแล้วผมก็เป็นคนที่สามารถเลือกเส้นทางของตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็น memer หรือ Normie ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะ roleplay เป็นอะไรในแต่ละวันในแต่ละโพสต์ในแต่ละกลุ่มก็ไม่มีใครสามารถจะมาบังคับคุณได้ว่าคุณจะเป็นอะไรได้ไม่ว่าคุณจะเป็น Normie เป็น memer ก็แล้วแต่คุณก็ชีวิตของคุณก็ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณครับเดี๋ยวโอเค